ไหนป้าดูดิคืออะไร ไม่ไหวนะ
แม่
จ้า จ้า
เอาใหม่ไม่ให้นะ
แล้วสองคนนี้ล่ะ อยู่กับใครนี่
เอาใหม่ เอาใหม่
ไปเอาเอง ไปเอาเอง ไปหยิบเองเลย
ทำเองไหม
หยิบเอง
ทำเป็นหนูบังไหม
เล่นแป้งค่ะ ทาหน้าตัวเองอ่ะ เขาเอาไว้ทาหน้า ทาหน้าตัวเองอ่ะ เดี๋ยวย่ามาจัดการนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณป้าไม่ไหวแล้วค่ะ
เอาใหม่
ขนมปังออกมาข้างนอกมา มาเล่นข้างนอกแล้วลูก เดี๋ยวเปื้อนบ้านย่าแล้ว ลงมาแล้ว มานี่มา เปื้อนบ้านย่าเดี๋ยวย่าดุค่ะ แล้ว มาเล่นตรงนี้ เล่นตรงนี้ ข้าวปั้นมานี่แล้ว เล่นตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ลูก ตรงนั้นก็เปื้อนเหมือนกัน เนี่ยนั่งเล่นตรงนี้เลย ไม่มีที่นั่งแล้วเปื้อนหมดแล้วอ่ะ นั่งตรงนี้แหละ โอเค ข้าวปั้นมานี่ ปั้นมานั่งนี่ นี่คือผลงานของเด็กๆค่ะ เละไปหมดทุกอย่าง ที่ขวางหน้านะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ที่คุณย่าบอกว่าคุณย่าเก็บไม่ไหวค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ไก่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ชามไก่ ABC กอไก่ขอไข่ ผลไม้ที่ป้ากับลุงนัทซื้อมา พังทลายไปหมดแล้วค่ะ ที่ทำไว้ให้วันนั้นนะคะคุณผู้ชม เหลือแผ่นเดียวค่ะ
กระป๋องนั้นเก็บยัง ป๋องตัง โอ้โหหลานเอาแป้งมาได้ไงไม่รู้
แล้วก็ข้าวปั้นทำอีกแล้วนี่ค่ะ
นี่ไงแม่ใส่ไว้ในถุงนี่แม่เอาไปแน่ไง
เป็นไฟ ค่ะ เป็นไฟข้าวปั้นจัดการอีกแล้วค่ะ
วันนี้มันคนจริง
ซนแบบมหาโหดเลยอ่ะ
มันซนแบบ โหดมากเลยเนี่ย
เออ ซนแบบมหาโหดเลยอ่ะ
หรือมันรู้ หรือมันรู้
ว่าลุงจะไป
ไม่รู้หรอกมั้ง
มันต้องรู้แกมันไม่เป็นอย่างเงี้ยวันเนี้ยทั้งวันเลย
<laughs>
แม่คิดดูตลาดอะนั้นวิ่งไม่ทันมันเปรียวมากเลยจนคนในตลาดบอกทางนี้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 
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายมันวิ่งมาทางซ้ายแล้วไอ้ปั้นเนี่ยแม่คิดดูเลยโห
<laughs>
มันไม่ทันมันจริงๆสองคนเนี่ยเอาไปไม่ทัน
ทั้งสองคนนั่นแหละขนมปังกับข้าวปั้นอ่ะ
ขนมปังเดี๋ยวเข้าตา
เละตุ้มเป๊ะแล้วเล่นแป้งอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห เจ้าหญิงแป้งนะ ไหวไหมเนี่ยสภาพ
จริง มันแบบว่ามันผิดสังเกตเนี่ยมัน ดื้อโคตรๆแบบนี้ มันพูดไม่ฟังแล้วก็หารองเท้าลุงมาเลยนะหายไป
นี่ไงนี่ไง
ว้ายมาอยู่ตรงนี้
เจอแล้ว
รองเท้ามาอยู่ข้างบนได้ไง
เจอแล้วเจอแล้ว ไปอันนี้เลย
ลุงหารองเท้าตั้งนาน อีกข้างหนึ่งหาไม่เจอ
โอ้นี่อีกนี่กองอยู่นี่
<laughs> อะไรคะ
อะไรอ่ะนี่ รองเท้าเป็นลุมอยู่เลย
<laughs> ของฝนก็อยู่ข้างในนะของฝนอะ
สูง โอ้โหแล้วของปู่เนี่ยปู่ดูอีกของปู่อยู่ไหน
เดี๋ยวของปู่หาไม่เจอนะ
เออของเขาหายไปไหนอะเนี่ย
ไหนรองเท้าปู่อะไปเอามาเลย
นะไปดูสิ
นี่ไหน
มีเรื่อง
นู่นไง ของคู่นู่นน่ะ
ไหนนู่นป่ะแม่นี่ใช่
โอ้
จะใส่รองเท้าไปไหนล่ะ หืม จะใส่รองเท้าไปไหน ขนมปังคะ จะใส่รองเท้าไปไหนจ๊ะ
นู่นดูดิมันรวมอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เหมือนโดนน้ำท่วมแล้วไหลไปทางนั้น ไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวเลย
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวป้ากินข้าวแล้วนะ ไม่ต้องมาตรงนี้นะ รู้เปล่า ไม่ต้องเข้ามาเลย อยู่ตรงนี้แหละ โอเค โอเคนะ รับทราบนะ